สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบิวจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์ของ Manee Skincare นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะตัวนี้มาแนะนำเลยนะคะ นั่นคือโลชั่นถนอมผิวแก้คันนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาผิวเกี่ยวกับผิวแห้งนะคะ เป็นผดผื่นนะคะ อยากมอบความชุ่มชื้นให้แก่ผิวนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆค่ะ เพราะว่าเขาสามารถถนอมผิวของเราแล้วแถมแก้คันได้อีกด้วยนะคะ เห็นขวดแบบนี้แล้วนะคะ ใช้ได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ และที่สำคัญเลยเหมาะกับวัยทารกได้ด้วยนะคะ ผิวบอบบางอย่างทารกก็ยังใช้ได้รับรองค่ะ ใช้ได้ทุกสภาพผิวแล้วก็ไม่แพ้ง่ายแน่นอนค่ะ ค่ะสำหรับ Manee Skincare นะคะ ปลอดภัยค่ะ เห็นผลจริงนะคะ การันตีด้วยเภสัชกรนะที่เข้าใจถึงทุกปัญหาทุกสภาพผิวเลย และใส่ใจในสุขภาพของคุณนะคะ แล้วก็เรามีช่องทางการติดต่อทั้งหมดนะคะ สาม ช่องทางด้วยกันนะคะ ได้แก่ Facebook นะคะ นั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช Manee Skincare นั่นเองค่ะสำหรับช่องทางที่สองนะคะ นั่นก็คือเว็บไซต์ของเรานะคะ นั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท Manee Skincare ดอท คอม ค่ะ และสามารถสอบถามปัญหานะคะ หรือว่าสอบถามผลิตภัณฑ์ว่าใช้ยังไง มีปัญหาผิวอยากปรึกษานะคะ ได้ทาง ไลน์ ไอ ดี ของเรานะคะ นั่นก็คือ Manee Skincare นั่นเองค่ะ หรือช่องทางสุดท้ายนะคะ อยากจะติดต่อสอบถามหรืออยากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์นะคะ ติดตามได้ที่เบอร์ด้านล่างที่ขึ้นตรงนี้เลยนะคะ สำหรับวันนี้บิวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย